ปัจจุบัน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เพชรบุรี
เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ในลักษณะของโรงเรียนประจำ โดยคัดเลือกนักเรียนที่มีศักยภาพสูงทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จากนักเรียนที่ศึกษาอยู่ในเขตจังหวัดพื้นที่บริการของโรงเรียน ได้แก่ เพชรบุรี กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี สมุทรสงคราม และสุพรรณบุรี เพื่อเป็นการกระจายโอกาสให้กับผู้ที่มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 96 คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 144 คน เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพิ่มศักยภาพสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ นอกจากนี้โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรี ยังได้สนับสนุนและส่งเสริมให้บุคลากรมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเอง ฝึกฝนทักษะให้เกิดความชำนาญ เชี่ยวชาญ และเกิดความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถนำหลักสูตรมาใช้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์มากที่สุด อีกทั้งส่งเสริมให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ ค้นคว้า ทดลอง ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สร้างสรรค์งานตามความสนใจ ซึ่งทางโรงเรียนได้รองรับการฝึกทักษะด้วยห้องปฏิบัติการเฉพาะวิชา ครบถ้วนด้วยอุปกรณ์ด้านวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยและได้มาตรฐาน เพิ่มประสิทธิภาพในการค้นคว้าข้อมูล ด้วยห้องสมุดที่ทันสมัย และเข้าถึงข้อมูลความรู้ ด้วยระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในโรงเรียน เปิดโลกทัศน์กว้างไกล พัฒนาผู้เรียนด้วยประสบการณ์การเรียนรู้ จากกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน อาทิ การฟังบรรยายพิเศษ การศึกษาดูงาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ค่ายวิชาการ ค่ายบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ก่อให้เกิดความสมดุลทั้งความรู้ ความคิด ความดีงาม และความรับผิดชอบต่อสังคม และด้วยโลกแห่งอนาคตที่มีความต้องการบุคลากรที่พร้อมด้วยทักษะที่รอบด้าน มีความเก่งทั้งด้านวิชาการ และความฉลาดทางอารมณ์ เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสร้างสรรค์และมีความสุข ที่นี่จึงเปิดโอกาสให้นักเรียนได้รับการพัฒนาจากกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อช่วยกระตุ้นให้เกิดจินตนาการ สมาธิ รวมไปถึงทักษะการทำงานเป็นทีมอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือสถานศึกษาที่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ ที่มุ่งมั่นพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมนักเรียนผ่านฐานองค์ความรู้เชิงลึก เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และการพัฒนาเป็นนักวิจัย นักประดิษฐ์ นักคิดค้น ที่มีความสามารถระดับสูงเยี่ยม มีเจตคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมโลกและธรรมชาติ ครบด้วยทักษะและองค์ความรู้ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อันเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้มั่นคง ยั่งยืน สมกับการเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาค